เจเจตรินลั่นประโยคเด็ดกลางเวทีคอนเสิร์ตค่ะบอกสาวๆที่โสดอยู่ให้ระวังตัวไว้อย่าเข้ามาใกล้เพราะว่ากลัวจะโดนโยงนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับประเด็นข่าวลือคู่รักดังยุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่าจนถูกลือหนักว่อนโซเชียลทำเอาชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่คู่รักดาราดังอย่างปิ่นเก็จมณีและเจเจตรินค่ะอีกทั้งฝ่ายหญิงเนี่ยยังมีการโพสต์เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแฝงนัยยะต่างๆนานามากมายค่ะส่วนทางด้านเจเจตรินเองค่ะได้มีการยกเลิกการเข้าร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่แห่งปี จี เอ็ม เอ็ม Music เอ็กซ์ อาร์ เอส Music นั่นเองค่ะซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยทำให้ถูกจับตามองจากชาวเน็ตเข้าไปใหญ่ว่าการยกเลิกการเข้าร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับข่าวลือที่กำลังถูกพูดถึงอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะล่าสุดค่ะทางด้านเจเจตรินได้ขึ้นโชว์มินิคอนเสิร์ตที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่งค่ะซึ่งเจ้าตัวแล้วก็วงเนี่ยขนเพลงฮิตติดหูมากมายมาเสิร์ฟให้กับแฟนคลับหน้าเวทีและได้มีช่วงหนึ่งค่ะที่หนุ่มเจเขาได้พูดคุยกับแฟนๆหน้าเวทีว่าวันนี้พี่เจไม่สบายหวัดลงคอเต็มๆแต่ไม่ต้องเป็นห่วงความสนุกมันยังสุดยอดอยู่แล้วก่อนที่จะร้องเพลงสวรรค์ชั้นเจ็ดนั่นเองค่ะซึ่งในขณะที่โชว์ค่ะด้านเจเจตรินได้มีการพูดหยอกล้อแฟนคลับหน้าเวทีว่าวันนี้ขอสำรวจประชากรก่อนขอเสียงเฉพาะสาวๆที่ยังไม่มีสามีมีไหมครับโอเคโกหกกันทั้งงานเลยนะครับช่วงนี้ขอบอกสาวๆโสดๆกรุณาอย่าเข้ามาใกล้ผมนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะโดนโยงซึ่งประโยคนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากสาวๆในงานได้อย่างสนั่นหวั่นไหวทั่วห้างเลยทีเดียวค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการหยอกล้อกันระหว่างศิลปินกับแฟนคลับนั่นเองค่ะอย่าไปคิดมากส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของพี่เจแล้วก็แม่ปิ่นเนี่ยต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของบ้านนี้ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ